สวัสดีค่ะ Kru. แป้งค่ะ
Kru. เจนค่ะ
แล้วก็มาพบกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาภาษาพา
สนุก
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมีมาตราตัวสะกดมาตราใหม่หนึ่งมาตราค่ะ แต่ว่าคุณครูเจนทราบไหมคะมาตราอะไร
มาตราอะไรคะ ไม่ทราบเลยค่ะ
โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราไปเรียนรู้กันค่ะว่ามาตรานี้จะเป็นมาตราอะไร
ไปเลยค่ะ
ค่ะสำหรับมาตราตัวสะกดในวันนี้ ก่อนอื่นเลยคุณครูแป้งมีอะไรมาให้คุณครูเจนเล่นค่ะ ให้คุณครูเจนเนี่ยคำนี้อ่านว่าอะไรคะ
ค่ะ เอ๊ะอ่านว่าอะไรคะคุณแป้ง
อ่านว่าอะไรเอ่ยเด็กๆเคารพค่ะ
อ่านว่าอะไรนะ
ให้คุณครูเจนเขียนคำอ่านคำนี้ให้หน่อยค่ะ
อ๋อ เคารพ
เริ่มเลยค่ะ
โอ้โหได้ค่ะคำว่าเคารพใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ลายมือไม่ค่อยสวยเลยค่ะ เขาสะกดยังไงนะคอเอาเคารพหรือเปล่า เอา เอ๊ะเป็นพอพาน แต่ว่าอ่านว่าลบ
ใช่ค่ะ
ต้องเป็นบอใบไม้แน่ๆเลย ถูกไหมคะคุณแม่
คำที่สองยังไม่บอกค่ะคำที่สองคำว่า โลภค่ะ
โลกอ๋อโลกโลกคล้ายๆกับโลกหรือเปล่านะ เอ๊ะไม่น่าจะใช่ รอ
อืมและคำสุดท้ายค่ะคำนี้ค่ะ จุดธูปค่ะ
จุดธูปเหรอคะ จอ จออุดอ จุด ธูป ต้องเป็นตัวคออะไรนะมีคอเยอะแยะไปหมดเลยคอทหารแน่ๆเลยเดาไว้ก่อน คออู
อืมเก่งมากเลยค่ะคุณครูเจนถูกทั้งหมดเลยค่ะ
ถูกไหม
ทีนี้คุณครูเจนลองสังเกตนะคะว่า ทั้งสามอันนี้เคารพโลภแล้วก็จุดธูปมี อะไรที่เหมือนกันคะ
บอใบไม้ค่ะคุณแป้ง
อ่ามีบอใบไม้เป็นตัวสะกดทุกคำเลยเพราะฉะนั้นครูเจนลองบอกสิคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องมาตราอะไรกัน
วันนี้คุณครูเจนคิดว่าคุณครูแป้งจะมาสอนในเรื่องของมาตราแม่กบแน่ๆเลยค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของมาตราแม่กบที่ไม่ตรงมาตรากันสังเกตไหมคะจุดธูปเอ๊ะปอปลาสะกดแต่ก็เป็นมาตราแม่กบอันนี้ เคารพพอผ่านสะกดแต่ก็ออกเสียงด้วยบอใบไม้แล้วก็โลภที่เป็นพอสำเภาสะกดวันนี้เราก็จะไปเรียนรู้ในเรื่องของมาตราตัวสะกดแม่กบที่ไม่ตรงมาตรากันค่ะ
ใบไม้
มาตราตัวสะกดแม่กบไม่ตรงมาตรา
แม่กอกาไม่มีตัวสะกด ตัวมามือดำแม่กงมีงองูสะกด แทงแรงปลิงงงแม่กมมีมอมาสะกด ล แต้มมุมมอมงมสนามคำราม แม่เกยมียอยักษ์สะกดโปรยปุยเฉยลอยแม่เกามีวอแหวนสะกด กาวเปลวเปรี้ยวแมวแม่กกมีกอไก่สะกด ปักเด็กเมฆแฝกปากหอยทากมาได้จาก แม่กบมีบอใบไม้สะกด กราบบาบลาบดิบแม่คนมีนอนหนูสะกด จานบ้านหินคลานแม่กดมีดอเด็กสะกด แปดก๊าซตรวจขวดจรวดตำรวจผู้หมวด
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาดูมาตราตัวสะกดกัน ส่วนจะเป็นมาตราอะไรนั้น น้องๆลองทายจากปริศนาคำทายต่อไปนี้ดูนะคะ อะไรเอ่ย เกิดมามีหาง ไม่มีขา พอโตขึ้นมา มีขา ไม่มีหาง คำตอบก็คือ กบค่ะ และมาตราที่จะพาน้องๆมารู้จักในวันนี้ก็คือ มาตราแม่กบ นั่นเองค่ะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ มาตราแม่กบเป็นอย่างไร ถ้าอย่างนั้นก็ตามมาเลยค่ะ มาตราแม่กบ หมายถึงคำที่มีบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภาเป็นตัวสะกด เรามาดูตัวอย่างคำที่อยู่ในมาตราแม่กบกันนะคะ เริ่มจากบอใบไม้เป็นตัวสะกด เช่น จอบ ธูป ภาพ กราฟ โลภ หลังจากที่น้องๆได้รู้จักมาตราแม่กบกันแล้ว เรามารู้จักคำศัพท์เพิ่มเติมกันนะคะ เริ่มจาก จอบ หมายถึง เครื่องมือสำหรับขุดดิน รวนดิน หรือถากหญ้า ธูป หมายถึง เครื่องหอม มักใช้จุดบูชาพระคู่กับเทียน ต่อมาคือ ภาพ หมายถึง สิ่งที่ทำขึ้นเป็นรูป โดยการถ่าย หรือวาด กราฟ หมายถึง แผนภูมิแทนค่าของข้อมูลเพื่อเปรียบเทียบ คำสุดท้ายคือ โลภ หมายถึง ความอยากได้ไม่รู้จักพอ สนุกกันไหมคะน้องๆ อย่าลืมนะคะว่า มาตราตัวสะกดแม่กบ คือมาตราที่มีบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา เป็นตัวสะกด แล้วพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ค่ะนักเรียนก็ได้ทราบในเรื่องของมาตราตัวสะกดแม่กบที่ไม่ตรงมาตรากันไปแล้วนะคะ จากคลิปวิดีโอค่ะ เรามาสรุปกันดังนี้นะคะ มาตราแม่กบ คือคำที่มีตัวบอใบไม้สะกด หรือพยัญชนะตัวอื่นที่อ่านออกเสียงเหมือนบอใบไม้สะกด ได้แก่ ปอปา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภาค่ะ ทีนี้เรามาฝึกอ่านออกเสียงคำที่เป็นมาตราตัวสะกดแม่กบแบบไม่ตรงมาตรากันนะคะ เริ่มที่ปอปาเป็นตัวสะกดค่ะ อ่านออกเสียงไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ธูป สาปแช่ง สรุป บุปผา ทวีป เทป สัปดาห์ เยี่ยมมากเลยค่ะ เรามาดูคำต่อไปกันนะคะ คำที่มีพอพานเป็นตัวสะกดค่ะ เคารพ อพยพ รูปภาพ มิตรภาพ ทัพพี กรุงเทพ สภาพ เยี่ยมมากค่ะ คำต่อไปคือคำที่มีฟอฟันเป็นตัวสะกดนะคะ เสิร์ฟ กราฟ ยีราฟ ไมโครเวฟ ลิฟต์ บุฟเฟ่ นักเรียนสังเกตไหมคะ มาตราตัวสะกดแม่กบที่ไม่ตรงมาตรา คำที่มีฟอฟันสะกดนั้น เป็นคำที่มาจากภาษา ต่างประเทศซะส่วนใหญ่เลยสังเกตไหมคะ อืมไม่ว่าจะเป็น serve lift buffet graph giraffe แล้วก็ microwave จะเป็นคำที่มาจากภาษาต่างประเทศเป็นคำทับศัพท์ทั้งนั้นเลย ต่อมาค่ะ สุดท้ายก็คือคำที่มี พอสำเภาสะกดค่ะ โลภ ปรารภ โชคลาภ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ทีนี้เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของมาตราตัวสะกด แม่กบที่ไม่ตรงมาตรากันไปแล้วสำหรับงานที่มอบหมายนะคะ จะมีทั้งหมด สองชิ้น ด้วยกันนะคะ จะมีทั้งหมด สอง หน้าค่ะ ขอโทษค่ะ จะมีทั้งหมด สอง หน้านะคะ หน้าแรก จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือให้เติมเครื่องหมายถูกนะคะ หน้าคำที่เป็นมาตราตัวสะกดแม่กบ และเติมเครื่องหมายกากบาทหน้าคำที่ไม่ใช่มาตราตัวสะกดแม่กบค่ะ ส่วนข้อสองนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยดูรูปภาพนะคะ แล้วก็เขียนคำมาตราตัวสะกดแม่กบเนี่ยให้สัมพันธ์กับ รูปภาพนะคะ อย่างเช่น อันแรกเลยครูใบให้ก็คือ คำว่าอะไรคะ คำว่าหลับนั่นเอง ต่อมาค่ะ หน้าที่สองนะคะ จะเป็นข้อที่สามแล้วก็ข้อที่สี่ค่ะ โดยที่ข้อที่สามเนี่ยให้นักเรียนเลือกคำทางด้านขวามือนะคะ นำมาเติมลงในช่องว่างในแต่ละข้อทั้งห้าข้อเนี่ยให้ถูกต้องค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่สี่ค่ะ ให้เด็กๆอ่านบทร้อยกลองและระบายสีคำแม่กบ ให้ถูกต้องนะคะ
ฉะนั้นนะคะเด็กๆนะคะต้องกลับไปทบทวน หนังสือด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ย Kru. PaNG มีงานอะไรให้เด็กๆทำไหมคะ
มีงานหนึ่งชิ้นค่ะ ก็คือเรื่องของใบงานมาตรากบหรรษาค่ะ โดยมีทั้งหมดสองหน้า
อืมสองหน้าเลย
โอเคค่ะเดี๋ยวแนบลงไปใต้ลิงก์นี้เลยนะคะสำหรับนี้ทั้ง Kru PaNG แล้วก็ Kru. เจนขอลาไปก่อน พบกันคลิปถัดไปจะเป็นในเรื่องของมาตราตัวสะกดใดนั้นรอติดตามชมกันได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ